สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับ ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะครับ ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็บรรยากาศช่วงหน้าหนาวก็เป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศมันก็จะมืดเร็ว แน่นอนครับ บางทีบางวันนะ5 โมง 5 โมงเย็นอ่ะเริ่มจะมืดแล้วนะครับ เราคิดว่า เอ๊ะทำไมมันมืดเร็วจัง นะครับ วันนี้นะครับก็ เมื่อเช้าก็ปลูกดอกไม้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ดอก คุณนายตื่นสายมันเป็นการปักชำนะมันก็ใช้เวลา นะครับ แล้วก็ได้ปลูก ดอกดาวเรืองต้นกล้าที่สั่งมานะครับ ก็ทั้งสองอย่างต้องสั่งเพิ่มนะ เพราะว่า ยังปลูกไม่เต็มแปลง นะครับ แล้วก็ ต้องสั่งดาวเรืองมาปลูกเพิ่มเหมือนกัน เพราะว่าที่ผมนับต้นแล้วมันได้แค่30ต้นเองนะครับ น้อยมากนะฮะ นะครับ ปกติเพจเขาจะบอกว่า50ต้น นะครับ แต่มันมีต้นที่เน่าอยู่นะ ต้นที่แบบมันเสียไปแล้วอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลองสั่งอีกครั้งหนึ่งก็จะกำชับว่า ขอให้ส่งครบจำนวน50ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะนับรอบนี้จะนับจริงๆ เพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้นับนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงนะครับ เทศกาลปีใหม่นะครับ โอเค ปีใหม่นะ แมงกะบี้นะครับ ไปไหนบ้างนะครับ แน่นอนครับ ช่วงปีใหม่นะครับ แมงกะบี้ ขออยู่ที่บ้าน เพราะว่า เราเดินทางนะครับ จบจากคอนเทนต์ลิเกเนาะที่โคราชแล้วก็เดินทางมาที่บ้านตั้งแต่ต้นเดือนธันวา นะครับ ซึ่งเราไม่ได้มา ซึ่งเราไม่ได้กลับมาช่วงเทศกาลซึ่งมันจะรถติดมากแล้วก็ หลายๆอย่าง นะครับ คือที่ผมกลับมาบ้านเนี่ยก็เหมือนเราได้ พักผ่อนในตัวเนาะ นะครับ บ้านก็คือ วิมานของเรานะครับ เราก็อยู่ที่บ้านเราก็ทำอะไรที่บ้านไปนะครับ ขอให้มีอะไรทำอ่ะเราก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ นะครับ ส่วนที่จะฉลองก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ นอกจากจะคงจะฉลองคนเดียวแล้วนะครับ ไม่มีอะไร นะครับ ก็ทำคอนเทนต์ของคนเดียวไปนะครับ นะครับ ผมก็ ปีใหม่ มันก็เหมือนกับปีเก่านั่นแหละ คือ อย่างสมมุติว่าพรุ่งนี้น่ะเป็นปีใหม่ วันนี้เป็นปีเก่า ที่กำลังจะหมดไป พอนับถอยหลังเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นวันใหม่ก็ ตัวเราก็ยังเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคืออะไรครับ ความแก่ นะครับผม ร่างกายเราแก่ขึ้นทุกวัน ต้องใช้คำว่าทุกวันนะ เพราะว่า เขานับวันเวลาใช่ไหม จากวันไปเป็นสัปดาห์ สัปดาห์ไปเป็นเดือน เดือนก็กลายเป็นปี นะครับ และแล้ว ก็มาถึง ผมว่า มันเร็วมากเลยนะ ปี 2567 เนี่ย พูดจริงๆนะ ผมคิดว่าปีเนี้ย 2567 เนี่ยมันผ่านมาเร็วเกินไปหรือเปล่า ที่ผมจำได้นะ ตอนนั้นมันเพิ่งจะปีใหม่ใช่ไหม แล้วก็ ผ่านมาอีกไม่เท่าไหร่ ก็มากลางเดือนแล้วก็มา จะสิ้นเดือน เฮ้ย วันเวลาเร็วเกินไปไหมเนี่ย นะครับ ผมอยากให้เวลามาเดินช้าๆนะ เดินช้าๆนะครับทำอะไรเพลินๆทำอะไรได้หลายๆอย่างในวันหนึ่งนะครับ แต่นี่อะไรครับ ทำอะไรแป๊บเดียวหมดเวลาอีกแล้ว ชั่วโมงหนึ่งมีนิดเดียว นะครับ เดี๋ยวเช้า เดี๋ยวมืด เดี๋ยวเช้า เดี๋ยวมืด นะครับ มันเร็วเกินเนาะ แล้วมันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วย ผมว่าวันเวลาช่วงหน้าหนาวมันเร็วนะ ผมว่ามันเร็วกว่าหน้าร้อนนะครับ ผมว่าเร็วกว่าเยอะ แล้ว FC ล่ะครับ มีแผนจะไปไหนกันบ้างนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวใช่ไหม หรือ อยู่บ้านเหมือนผมนะครับ คือแต่ละคนแต่ละบ้านก็ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ นะครับ คนที่มีญาติพี่น้อง มีพ่อแม่อยู่ครบ ก็คงจะมีความสุขนะ ครับ ส่วนผมเนี่ย เหลือแต่แม่คนเดียวนะ พ่อก็เสีย พี่ชายก็เสียนะครับ ก็สมาชิกในครอบครัวก็เหลือไม่กี่คนที่มีชีวิตอยู่ นะครับ แต่เราก็ต้องสู้ต่อไป นะครับ เพราะว่าชีวิตมัน ต้องฝ่าฟัน เขาเรียกว่า เราเกิดมาแล้วนะครับ เราเป็นมนุษย์แล้วเราก็ต้องดำรงชีวิตของเราไปตามภาษามนุษย์ นะครับ ซึ่งดีกว่าสัตว์ สัตว์เขาไม่รู้เรื่องหรอก สัตว์บางตัวยังพึ่งพาตัวเองไม่ได้เลย นะครับ แต่เราเนี่ยมีสองมือมีสองเท้านะครับ เรา สามารถทำงาน แล้วก็ สามารถกินได้ที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งใครใช่ไหมครับ ก็ปีหน้านะครับ ก็มีแผนว่าจะเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่นะครับ ก็กำลังคิดว่า เราจะไปช่องไหนช่องทางไหนดีนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะออกเดินทางจากบ้านนะครับผมก็ต้องเคลียร์บริเวณบ้านให้เรียบร้อยนะครับ ก็เท่าที่ผมบอกว่าโอเค ผมจะทำผนังห้องก็คือตีโครงไม้แล้วก็ตีสังกะสีล้อมหลังกลางนะครับ ที่ผมอยู่นะหลังกลางนั่นแหละนะครับแล้วก็ห้องแรกก็จะก่อเป็นผนังอิฐบล็อกนะครับ แล้วก็มีประตูเปิดปิดนะครับผมก็ค่อยๆทำไปนะครับ คือตัวเนี้ยเราก็ทำกระท่อมให้เป็นห้องไปก่อนนะครับ ส่วนข้างนอกที่เราจะปลูกหลังใหม่เนี่ย ตอนนี้งบประมาณยังไม่มี เราก็เอาเท่าที่เรามีเราทำห้องอยู่ก่อนนะครับ ก็ส่วนห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องเก็บรถ ห้องเก็บของ เก็บเครื่องมือช่างนะครับ ผมก็มีประแจ มีสว่าน มีเลื่อยโซ่นะครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับช่างนะ ก็คืออยู่ที่นี่หมดนะครับ ก็เก็บไว้ห้องนี้นะครับ จะได้แยกอย่างสะดวกสบายเวลาที่เราจะหาเครื่องมือเราก็มาแขวนเอาไว้นะครับ ผมก็จะแขวนเครื่องมือช่างเอาไว้ มันจะได้หยิบสะดวกนะครับแล้วก็ห้องที่ผมอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีห้องส่วนตัวหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็โล่งๆ เป็นห้องโล่งๆนะครับ ก็จะเก็บรถไถนารถอีแต๊กนั่นแหละ เพราะว่าหลังสุดท้ายหลังที่3ที่เป็นที่มุงด้วยหญ้าคานะผมจะรื้อออกทั้งหมด เพราะว่าหญ้าคามันผุแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกมามันก็รั่วนะครับ แต่ว่าบางจุดก็ไม่ได้รั่ว แต่คราวนี้มันหลังใหญ่มากนะครับ ซึ่งเราไม่ได้อยู่นะครับ เราก็รื้อออก แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำกระท่อมหลังเล็กๆเอาไว้สักห้องหนึ่ง เอาไว้นั่งเล่น เอาไว้ทำกับข้าวหรืออะไรกินช่วงหน้าร้อน เพราะหน้าร้อนถ้าเกิดว่ามันมีกระท่อมมุงหญ้าคามุงแฝกสักหลังหนึ่งอ่ะมันจะไม่ร้อนนะครับ มันจะไม่ร้อนนะ จริงๆผมนั่งอยู่หลังนู้นมันไม่ร้อนนะ ถ้านั่งสังกะสีเนี่ยร้อนนะ แต่ว่าหน้าเนี้ยมันไม่เป็นไร แต่ถ้าหน้าร้อนร้อนจริงๆนะเนี่ยถ้าหน้าร้อนผมมานั่งในห้องอย่างเงี้ยผมนั่งไม่ได้เลยนะ เพราะสังกะสีมันร้อนนะครับ แต่กลางคืนมันไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถ้าหน้าหนาวไม่เป็นไร ก็ค่อยๆคิดค่อยๆไปนะทุกคนนะครับ เราก็เริ่มต้นจากคนคนเดียวก่อน นะครับ คือเราต้องเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะครับในอนาคต ผมก็ขอให้เริ่มต้นใหม่ในปี 2568 ที่จะถึง จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่ดวง ชะตาวาสนานะครับทุกคนว่าเอ๊ะปีหน้าผม จะมีคู่ใหม่ไหม นะครับจะเจอคน ที่เข้ามาในชีวิตไหมนะครับผมแต่ตอนนี้ เราทำงานไปก่อน นะครับทำงานแล้วก็ ทำทุกอย่างให้สบายใจนะครับแล้วก็หา ช่องทางการทำงานของเรา นะครับควรทำอย่างไรงานของเราถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับเราต้องมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ ต้องมั่นใจและเชื่อใจในตัวเองว่าที่เราทำเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอก FC ว่าเป็นกำลังใจให้กัน นะครับผมเองก็ เป็นกำลังใจให้ตัวเองเนาะเพราะว่าเราอยู่คนเดียวนะครับ ถ้าวันข้างหน้าเรามีใครเข้ามาในชีวิต โอเคเราก็จะดูแลกัน นะครับผมจนสานสัมพันธ์ในอนาคต นะครับมีลูกมีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ตอนนี้คือยังไม่ถึงเวลาก็ไม่เป็นไร นะครับแต่สำหรับเพื่อนก็ ไม่มีตอนนี้ไม่มีเพื่อน นะครับ อาจจะมีแต่ว่า เพื่อน ผมไม่ได้อยู่กำแพงเพชรไม่มีเลย มันมีครับเพื่อนนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปคบเขา นะครับเพราะว่าเขาก็ขี้เหล้าเมายาเนาะ นะครับยุ่งเกี่ยวกับ พวกยาเสพติดอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากไปคบ คือพูดคุยกันได้แต่ว่าผมไม่ไปสุงสิงอะไรประมาณนี้นะ แบบว่า นั่งกินเหล้ากันอะไรผมก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอา คุณจะเลือกเพื่อนแบบไหน คือผมนะคุยได้นะครับแต่ว่าผมไม่ไปสุงสิงไม่ไปวุ่นวายอะไรนะครับ ก็ส่วนแมงกะพรุนก็เขาอยู่เพชรบูรณ์ใช่ไหมนานๆจะได้ไปหาทีนึงนะครับ ก็เขาก็ดีหน่อยคือเขาอยู่ในเมืองท่องเที่ยวเขาอยู่เขาค้อ นะครับ ก็หลังปีใหม่นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศหนาวๆที่เขาค้อบ้าง นะครับอาจจะแวะไปสัก 3-4 วันแล้วค่อยกลับมากำแพงเพชรก็ได้ นะครับเพื่อไปพักผ่อน นะครับแต่ก็ดูก่อนนะครับอาจจะไปหรือไม่ไปไม่รู้นะครับ ถ้าเราแบบกำลังทำบ้านหรือทำอะไรอยู่หรือเราไม่ว่างก็อาจจะไม่ได้ไป เพราะว่าที่บ้านผมก็หนาวไหมมันก็หนาวนะครับบรรยากาศมันก็เย็นอยู่ไม่ถึงกับหนาวมากแต่อีสานยอมรับเลยว่าหนาวจริงๆนะครับโดยเฉพาะจังหวัดสกลนครนครพนม มุกดาหารเนี่ยคือแบบโหหนาวจริงๆนะครับ อ่ะยังไงก็รักษาสุขภาพนะครับ ใครที่หนาวอย่าใส่เสื้อผ้าน้อยอย่างผมเพราะผมอยู่บ้านเนี่ย ตอนนี้ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ มันยังไม่ค่อยหนาว แต่อีกสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะหนาว เพราะตอนไลฟ์สดผมก็จะใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็ห่มผ้าห่มนอน นะครับ ผมมองที่นอนผมก็โอเค เราเคยนอนตรงนี้ ที่นอนเรานอนยังไงเราก็มีความสุข เนี่ยห้องผมเล็กเล็กมากๆเลยนะครับ แต่ผมก็มีความสุขเพราะว่าเราไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ ขอให้มีที่อยู่อาศัย ขอให้มีที่ซุกหัวนอน เท่านี้ก็ดีสำหรับผมแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ